สวัสดีเจ้า สวัสดียามสายนะเจ้า วันนี้อันพามาไหว้สากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง จังหวัดนครพนมกันนะคะ ตรงนี้คือวัดมหาธาตุนะเจ้า ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองเนาะ ใกล้ๆกับลานพ่อปู่ศรีสัตตนาคราชนะเจ้า เราจะไหว้สาขอพรที่นี่ก่อนแล้วค่อยขยับไปลานพ่อปู่นะเจ้าอ่าแต่ว่าเมื่อแลงเนี่ยอันก็จะถ่ายให้ดูนะเจ้า แต่อันบ่ได้เข้าไปนะเจ้า เพราะว่าแต่งกายไม่เรียบร้อยนะเจ้า แต่ว่าอันใส่กางเกงขาสั้นเนาะ แต่บรรยากาศยามค่ำคืนก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะเจ้า เพราะยิงสปอตไลท์ขึ้นไปเนี่ยงามขนาดเลยนะเจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศกลางวันนะเจ้า องค์พระธาตุก็วิจิตรมากๆนะคะ อ่า พาชมบรรยากาศโดยรอบนะเจ้า อันลืมถ่ายไอ้รูปในโบสถ์นะเจ้า ในอุโบสถไม่ได้ถ่ายนะเจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะเจ้า อ่า ตรงนี้ก็มีไหว้สาพระพุทธรูป แล้วก็มีปู่ ปู่นาคราชสองพระองค์นะคะ อยู่ซ้ายขวานะคะ องค์นี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็ออกสีดำๆนะคะ เหมือนงูใหญ่นะ งูใหญ่มีหอนนะเจ้า มีหงอนนะเจ้า อ่า แล้วพามาทางขวามือก็จะเป็นองค์สีรุ้งนะคะ สวยงามมากๆนะ มีชื่ออยู่นะคะ อันไม่ได้ถ่ายชื่อไว้เนาะ ก็จำไม่ได้นะคะ แต่มาทุกครั้งก็มาไหว้สาปู่สององค์นี้เหมือนกันนะคะ สวยงามมากๆนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศโดยรอบๆพอสังเขปของวัดมหาธาตุนะคะ ติดลำน้ำโขงนะคะ มืออาจจะสั่นสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มองทะลุไปเนี่ยก็คือลำน้ำโขงนะจ๊ะ ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำก็คือ อ่า สปป.ลาวนะจ๊ะ แขวงคำม่วนนะคะ ยามราตรีจะสวยเนาะ แต่ยามกลางวันนี่ก็คือแม่น้ำสายใหญ่นะคะ กว้างใหญ่ไพศาลมากๆค่ะ แม่น้ำโขงนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ช่วงเช้าอยู่ไม่ร้อนมากนะคะ แต่กลางวันแล้วก็ร้อนตับแตกเหมือนกันนะคะ เมื่อวานอันไปนครพนมนะคะ ไปไอ้ไหว้พระธาตุพนมไม่ได้ถ่ายคลิปมาฝากเลยค่ะ มันร้อนมากอะค่ะ ก็เลยกราบไหว้สาเสร็จก็ออกมาเลย <laughs> ตอนเย็นก็เลยพามาเที่ยวชมลานพ่อปู่ศรีสัตตนาคราชในช่วงค่ำคืนนะคะ อากาศมันเย็นนะคะ ตากล้องไม่ไหวนะคะ อ่า ในส่วนตรงนี้ก็ใกล้ๆลานพ่อปู่นะคะ เนี่ยด้านหลังพ่อปู่ศรีสัตตนาคราชนะคะ โรงแรมตรงนั้นก็เป็นจุดเช็คอินอันหนึ่งนะคะ อ่า อันเดินมาด้านหลังนะคะ เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวอันจะพาอ้อมไปด้านหน้านะคะ สวยงามคนละแบบนะคะ อ่า บรรยากาศลำน้ำโขงนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าค่ะ ปู่พ่นน้ำลงน้ำโขงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือลานพ่อปู่ศรีสัตตนาคราชขอพรที่นี่ได้นะคะ ปู่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะ อ่ะ ส่วนใหญ่อันก็ขอนะไม่ได้บนนะ ขอซื่อๆนี่แหละ <chuckles> อ่า ใจศรัทธามันก็ได้หมดละค่ะ เออ เท่ากับวันไหว้สองรอบเนาะ มาไหว้กลางคืนรอบหนึ่ง แล้วก็มาไหว้กลางวันอีกรอบหนึ่ง และเป็นสิ่งที่คิดนะ คือกลางวันเรามาเป็นหมู่คณะนะคะ อ่า ไม่สามารถถ่ายคลิปได้ยืดยาวได้นะคะ ถ่ายพอสังเขปนะคะ พอ พอ อันนี้ก็บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ เสมือนว่ารีบไปรีบกลับ เออ ประมาณนั้นนะคะ ส่วนเมื่อวานตอนเย็นนี่ก็เต็มที่นะคะ อ่า กระโดดมาสกลนครเลยนะคะ อันนี้เป็นพระธาตุเชิงชุมนะคะ เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของสกลนครเหมือนกันนะคะ อันมากราบไหว้สาที่นี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศพอสร้างเขปนะคะ <laughs> ท้องฟ้าแบบสดใสมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้าไม่มีเมฆเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็มันยังเช้าอยู่นะคะ มันก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะคะ แต่เมื่อวานนครพนม โอ้โห โหด <laughs> แบบร้อนเปรี้ยง ร้อนจนทนไม่ไหวอะค่ะ มันร้อนมากๆนะคะ กับบวกเดินทางไกลด้วยเนาะ แบบคือใจเราไม่ล่มด้วยแหละ เออ <laughs> บวกอากาศร้อนเลยค่ะ ใจก็เลยไม่นิ่งนะคะ อันนี้ก็คล้องนะ เอารูปได้นะคะ ใครแบบมีสมาธิคล้องมันจะดังวึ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 งอะไรค่ะ ส่วนในทะลุกำแพงไปก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ อันก็ซื้อเสื้อมาฝากพ่อสองตัวนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีงานนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดก็จะมีงาน งานพระป่าอะไรอะ ที่พระธาตุดอยน้ำโมเนาะ ส่วนมกราก็จะมีงานของไอ้ครูบาอ้ายอีกนะคะ มีหลายงานค่ะ <laughs> อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศพอสังเขปมาฝากนะคะ อันนี้คือพระธาตุเชิงชุมใช่ไหม อ่า ข้างใน ข้างในมีองค์พระประธานนะคะ เออ วัดนี้ได้ถ่ายข้างในค่ะ <laughs> มีพระประธานคู่บ้านคู่เมืองด้วยค่ะ มาขอพรได้นะคะ วิจิตรเหมือนกันนะคะ แต่อันไม่ได้เข้าไปนะคะ อันไม่ได้ถอดรองเท้า อันถ่ายอยู่หน้าประตูนะคะ อ่า ในส่วนตรงนี้ก็เป็นลานนะคะ ลาน อันนี้เขาเรียกอะไร ศาลาการเปรียญหรือเปล่า อืม ส่วนนี้ก็เป็นอุโบสถอีกหลังหนึ่งนะคะ ก็มีพระประธานอยู่ข้างในนะคะ อ่า ส่วนด้าน ด้านหน้าของอุโบสถก็จะมีนี่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันก็ไหว้สาเรียบร้อย อ่า ด้านหน้าอีกหน่อยก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ บ่อน้ำพญานาคเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอันก็จะกลับกทมแล้วนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ